โอเคครับผมก็เราก็ได้มาแล้วนะผมเป็นแพ็ค Iced Glare นะครับทุกคนนะฮะ โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv ด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีของใหม่เข้ามาอีกเช่นเคยนะครับผมมีทั้งของฟรีแล้วก็ของที่เสียตังค์นะครับผมเช่นเคยนะครับผมก็ก่อนจะไปดูนะครับผมพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับทุกคนนะผมก็ปีใหม่แล้วนะครับผมก็น่าจะไม่เกลือกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูของฟรีกันเลยดีกว่าครับผมตอนนี้นะครับผมก็มีนี่โอเคครับผมก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่มองหาเว็บดีๆนะครับผมก็พี่ก็มีเว็บมาแนะนำน้องๆนะครับผมก็คือเป็นเว็บ 987-Zone นะครับทุกคนครับผมก็เว็บนี้นะครับผมก็จะมีทั้งการเติมเกมนะครับผมแล้วก็มีการสุ่มด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับผม แค่กดสมัครก็สมัครด้วย Facebook ก็ได้นะครับผมนี่นะครับผมโอเคแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เว็บนี้นะผมมีการเติมเกมด้วยนะครับผมมีทั้ง Free Fire แล้วก็ PUBG นะครับผมสามารถเติมได้ทั้ง2เกมเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสุ่มเป็น ID ไม่มีเกลือให้น้องๆได้ดูกันนะครับผมก็อันนี้ก็คือใส่ UID ไปเลยนะครับผมเว็บนี้นะผมถ้าเกิด ID หมดนะครับผมก็จะได้เป็นเพชรเข้าตัวนะครับผม172เพชรเข้าตัวเลยนะครับผมโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามากดกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับผมก็มาดูกันนะครับผมว่าจะมี ID หรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดมี ID ก็จะขึ้นว่ามี ID นะครับผม เฮ้ยทุกคน โอเคครับผมพี่ได้เป็น AK มังกรนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ไปทักเพจแล้วก็เดี๋ยวพี่เอาเข้า ID ให้ดูนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไปโอเคครับทุกคนครับผมพี่ก็ได้เข้ามา ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่นะครับผมเป็นชุด นักแข่งนะครับผมโอ้โห โคตรเท่เลยมีหน้ากากไฟด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะมาสุ่มนะผมก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคงั้นเราไปดูคลิปกันต่อเลย ทุกคนเป็น top up นะครับผมแฟชั่นหมวกสุดน่ารักนะครับผมเป็นน้องอะไรน้องโลมา หมวกโลมานะครับผม ขอให้พบรักและมีความสุขไปเชื่อกันนะครับเป็นหมวกโลมานะครับผมเติม1เพชรได้หมวกโลมานะครับผมแล้วก็เป็นหมวกน้องช้างนะครับผมนี่เป็นไงหมวกเจ้าช้างนะครับผมนี่ ก็เติม 99 เพชรนะผมก็คือได้ หมวกไปครองเลยนะครับทุกคนนะก็กิจกรรมนี้ผมจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะผมจะประมาณ 2 วันนะครับผม ก็ใครที่อยากได้ก็มาจัดกันนะผมก็คือยังไงเราก็ต้องเติมอยู่แล้วนะครับผมเติมมาแล้วได้ของก็ดีไปนะครับผมเป็นของฟรีนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาดูของที่เสียเงินกันบ้างดีกว่าครับทุกคนนะโอเคนะผมก็ของที่เสียเงินก็จะประมาณนี้นะครับผม VN Spec Blue and Black นะครับทุกคนนะผมก็นี่เลยนะผมนี่เป็นชุดแพ็คไอซ์นะครับผมกรอ มันอ่านไอซ์กรอปะ เคดูดิมีตัวตุ๊กตาด้วยตรงนี้น่ารักนะทุกคน นี่กางเกงพี่ว่ากางเกงเท่มากนะสำหรับกางเกงนี้เนาะโอเค ก็อันนี้ก็จะเป็น100โทเค็นนะครับผมเราก็จะมีชุดผู้หญิงนะครับผมซึ่งเคยเป็นชุดฟรีนะครับผมแล้วก็จะมีชุดเสือนะครับผม อันนี้ก็จะ90โทเค็นนะครับแล้วก็ชุดเสือผู้ หญิงนะครับผมแพ็คโลนูฟนะครับก็จะได้อยู่นะ เฮ้ยกระเป๋าโคตรเท่เย็ดโด กระเป๋าโคตรเท่เลยทุกคน กระเป๋า20โทเค็นนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น wooden นะครับผมเป็น กล่องตายก็20โทเค็นแล้วก็จะมีพวกชิ้นส่วนตัวละคร นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่ามาแบบไหนนะครับโอเคครับผมก็กล่องนี้นะผมจะมาในแบบกล่อง โทเค็นนะครับผมกล่อง25เพชรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับผมแม็กก็มาแบบกล่องแบบนี้นะผมพี่ว่ามันโอเคเลยนะเพราะว่ามันใช้ส่วนลดได้นะครับทุกคนนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาซื้อทีละ กี่กล่องใช้ส่วนลดนะครับผมทีละ20กล่องนะครับผมเผื่อได้กางเกงก็คือถ้าได้กางเกงไอ้ตัวเนี้ยพี่ก็พอเลยนะทุกคนโอเคไปครับทุกคน20กล่องครับผมจัดไปครับผม โอเคได้เป็นกางเกงผู้หญิงนะครับผม มาแล้วทุกคน มาแล้วครับผมในวันนี้โอเค หมดไปแล้วครับผมตอนนี้ได้มา47อัน โจ้โคตรดวงดีทุกคน โอเค มาอีกครับผม40กล่องครับผม อ้าวคูปองหมดปะโถคูปองหมดจังหวะนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ใช้อีก800เพชรนะครับทุกคน800เพชรลบ800เพชร800เพชรลด80ใช่ไหมทุกคนก็จะเหลือ720เพชรนะครับทุกคนนะโอเค32กล่องครับผม มา10กล่องอีก10อันเฮ้ยได้หัว เฮ้ยได้นะทุกคนไหน โอ้ได้เป็นเสื้อผู้หญิงนะทุกคนนะ ได้หมวกมาด้วยนะทุกคน โอเคได้ซ้ำมานะทุกคนนะ เฮ้ย98อันเองทุกคนอีก2อันได้อยู่ทุกคน โอเค50เลยละกันโอเค ได้มาแล้วนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะ แลกกันเลยไปเลย โอเคครับผมก็เราก็ได้มาแล้วนะผมเป็นแพ็ค Iced Glare นะครับทุกคนนะฮะโคตรเท่ ไปเลย โอเคครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าได้อะไรไปบ้างนะครับผมก็จะเป็นแพ็คเซตนี้นะครับทุกคนฮะนี่ เซตนี้เลยนะครับผมนี่ เป็นไงเป็นไงทุกคนเป็นไง โคตรเท่เลยทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวพี่ใส่เป็นตาสีฟ้าใช่ไหม ไอ้โคตรเท่ทุกคน เป็นไงใส่หมัดไฟ ใส่หมัดสีแดงนะครับผม โคตรเท่นะพี่โคตรเท่นะทุกคน ถ้าเราลองใส่ชุดอื่นนะ ใส่ชุดตัวอื่นนะทุกคนนะ เอาไปใส่กับชุดอะไรดีทุกคน นี่เป็นไงทุกคน โอ้โห เดี๋ยวลองมาใส่กับชุดอื่นนะครับทุกคนนะ โอเคทุกคนโคตรเท่แต่รองเท้ามันบั๊กอะทุกคน รองเท้ามันบั๊กกว่าทุกคน นี่โคตรเท่ทุกคนนะก็ พี่หมดไปเท่าไหร่วะเมื่อกี้นี้ไม่ได้นับด้วยดิก็หมดไปประมาณ 1,200 เพชรนะครับทุกคนนะก็ ใครที่อยากจะมาสุ่มนะมันก็ลองมาสุ่มได้นะทุกคนยิ่งมี ไอ้บัตรลดราคาเยอะนะพี่ว่ายิ่งคุ้มนะครับทุกคนนะโอเคก็สำหรับวันนี้นะผมก็ขอให้ทุกคนไม่เกลือนะครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย